คาริมเบนเซม่าชื่อนี้เป็นที่รู้จักกันมาอย่างยาวนานในฐานะกองหน้าของเรอัลมาดริดหนึ่งในสามประสาน บี บี ซี แต่เจ้าตัวก็แทบจะไม่ค่อยได้รับเครดิตในความสำเร็จของสโมสรไม่ได้ถูกพูดถึงหรือเฉียดไปใกล้กับรางวัลบัลลงดอร์เลยสักนิด แต่ในปัจจุบันเบนเซม่าคือกองหน้าที่ดีที่สุดในลาลิกาสเปนการันตีด้วยตำแหน่งดาวซัลโวรวมไปถึงประตูทั้งหมดที่เรอัลมาดริดทำได้เบนเซม่ามีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าครึ่งเลยครับวันนี้ Offside กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของคาริมเบนเซม่ากองหน้าจากตัวสำรองสู่การเป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งของทัพราชันชุดขาว หลังจากที่คาริมเบนเซม่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโอลิมปิกลียงเขาได้สร้างชื่อให้กับตัวเองจนมีหลายทีมให้ความสนใจก่อนที่เขาจะได้ไปลงเอยกับเรอัลมาดริดที่ยื่นข้อเสนอมาแต่นั่นก็เป็นภายหลังจากที่พวกเขาไปคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่าสปอตไลท์ย่อมส่องแสงไปหาโรนัลโดมากกว่าอยู่แล้วเพราะถือว่าเป็นบิ๊กดีลที่สะเทือนตลาดนักเตะในซัมเมอร์นั้นนอกจากเบนเซม่าจะไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควรแล้วและยังมีสถานะตกเป็นตัวสำรองอีกด้วยซึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาต้องตกเป็นตัวสำรองก็มาจากการที่ตำแหน่งหน้าเป้าในตอนนั้นมีทั้งราอูล กอนซาเลสและกอนซาโล ฮิโกอินที่อยู่มาก่อนและก็นับว่าเป็นคู่แข่งในตำแหน่งนี้ทำให้หน้าใหม่อย่างเขาก็ต้องตกเป็นเพียงตัวสำรอง แต่ในฤดูกาลถัดมาเบนเซม่าก็ได้รับโอกาสมากยิ่งขึ้นหลังจากที่หัวหอกตัวเก่าอย่างราอูล กอนซาเลสและรุด ฟานนิสเตลรอยย้ายออกไปจากทีมคู่แข่งในแดนหน้าก็เหลือเพียงแค่กอนซาโล ฮิโกอินรายเดียวเท่านั้นแถมฮิโกอินเองก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ด้วยยิ่งทำให้เบนเซม่ามีโอกาสมากขึ้นด้วยผลงาน สี่สิบแปด นัด ยี่สิบหก ประตูรวมทุกรายการหลังจากที่เขาเริ่มได้รับโอกาสอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยจุดเด่นด้านความสม่ำเสมอความครบเครื่องที่ทำได้ทั้งยิงทั้งจ่ายบวกกับตัวเลขในการทำประตูและแอสซิสต์ที่เกินสองหลักทุกฤดูกาลแต่สุดท้ายมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะถูกพูดถึงหรือให้เครดิตมากเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดที่ยังคงสถานะเป็นดาวเด่นตัวชูโรงของทัพราชันชุดขาวจนกระทั่งการย้ายเข้ามาของแกเรเบลในปี สองพันสิบสาม พวกเขาทั้งสามก็ร่วมกันกวาดความสำเร็จและเป็นที่พูดถึงในฐานะสามประสาน บี บี ซี ด้วยสาเหตุนี้เองจึงทำให้เบนเซม่าเริ่มก้าวเข้ามาสู่กลางแสงไฟ จนช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ราชันชุดขาวมีการเปลี่ยนแปลงมากมายทั้งการเปลี่ยนกุนซือจากซินดีซีดานที่อำลาทีมไปเป็นคูเลนโลเปเตกีและการปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปจากทีมทำให้ความหวังในแดนหน้าของพวกเขาเหลือเพียงแค่คาริมเบนเซม่าเพียงคนเดียวที่พอฝากความหวังได้เนื่องจากแกเรเบลเองก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องแม้ผลงานโดยรวมจะไม่ค่อยเข้าตานักทั้งการเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่จนต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมถึงสองคนติดก่อนที่นายเก่าอย่างซินดีซีดานจะกลับมาคุมทีมอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแต่มันก็สายเกินที่จะทำให้พวกเขามีถ้วยแชมป์ติดมือแต่เมื่อมองไปที่ผลงานส่วนตัวของคาริมเบนเซม่าก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยกดไปถึง สามสิบ ประตูจาก ห้าสิบสาม นัดรวมทุกรายการ จากที่คนมองว่าผลงานของเรอัลมาดริดและคาริมเบนเซม่าจะ drop ลง จากการย้ายออกไปของคริสเตียโนโรนัลโด แต่พวกเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่ปีเดียวในการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่บนเวทีลาลิก้า ความยอดเยี่ยมของเบนเซม่าในวัย สามสิบสี่ ปี คือการที่ยังรักษาผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ รวมถึงทักษะทั้งยิงทั้งจ่ายที่ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้ แถมยังทำได้ดีขึ้นอีกด้วยเมื่อกลายมาเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุก ไม่ว่าจะมีนักเตะที่ย้ายมาจะสดกว่าและหนุ่มกว่า แต่ก็ไม่มีใครที่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งไปได้เลยครับ ปัจจุบันสถิติที่เขาสร้างมาได้รับความสนใจและถูกพูดถึงแล้ว หลังจากที่เพิ่งเป็นนักเตะคนที่ สี่ ของราชันชุดขาวที่ยิงประตูได้เกิน สามร้อย ลูก ต่อจากคริสเตียโนโรนัลโด และอูกอนซาเลส และอัลเฟรโด ดิสเตฟานโน เมื่อพระเอกคนเก่าอย่างโรนัลโดจากไป ก็ถึงเวลาที่คาริมเบนเซม่าจะก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกของราชันชุดขาวอย่างเต็มตัวเลยครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของกองหน้าจากตัวสำรองสู่การเป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งของทัพราชันชุดขาว คาริมเบนเซม่า หากท่านผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บายเลยครับ สวัสดีครับ